ครับนี่คือเส้นทาง ที่จะนำเราไปสู่ โบราณสถานที่น่าสนใจแห่งหนึ่ง โบราณสถานที่ว่าก็คือ วัดกรุสี่ห้อง อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แสงตอนเช้าๆสาดส่องผ่าน ป่าไม้ที่ร่มรื่นครับ ที่ได้รับการอนุรักษ์ดูแลไว้อย่างดีในส่วนของ ป่าโดยรอบพื้นที่ ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร วัดที่จะนำไปชมนี้คือ วัดกรุสี่ห้อง สนใจวัดหนึ่งครับ ของเมืองมรดกโลกกำแพงเพชร ชื่อโบราณสถานว่าวัดกรุสี่ห้อง เราจะเดินชมไปด้วยกันหลายๆส่วนของโบราณสถานครับ โบราณสถานวัดกรุสี่ห้องครับ ก็มีพื้นที่ 64,200 ตารางเมตรครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างด้วยศิลาแลงจำนวนมากครับมีวิหารถึง3หลัง เจดีย์13 องค์กุฏิ8หลังนะครับ มีศาลาโถงมีเวชกุฎีหรือส้วม ถึง8หลังมีบ่อน้ำ5บ่อครับ มีบ่อขุดศิลาแลงด้วยนะครับ อายุก็อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 19-20 เราจะไปชมพื้นที่ต่างๆส่วนประกอบต่างๆที่เป็นโบราณสถานไปด้วยกัน วัดกรุสี่ห้องเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ครับ พื้นที่ 64,000 ตารางเมตร เป็นวัดที่มีความพิเศษ หลายอย่างนะครับ ที่นี่ พบส่วนที่เป็น เวชกุฎีจำนวนมาก เวชกุฎีก็คือส้วมของพระสงฆ์นะครับ มีถึง8จุด บางส้วมบางหลังจะอยู่บน กุฏิสงฆ์ด้วยนะครับ ผมให้ชมเดินจากด้านหลังทิศตะวันตกนี้ก่อน เพื่อชมมุมสวยๆผ่านแสงตอนเช้าไปด้วยกัน ครับ ที่ท่านกำลังได้ชมมองไปนั้นส่วนนั้นคือพื้นที่ด้านในกำแพงแก้ว ที่เป็นวิหารของวัดกรุสี่ห้อง วัดกรุสี่ห้องครับเดิมก็ไม่ได้ชื่อนี้ แต่ก็ไม่ปรากฏนะครับ เป็นการตั้งภายหลังในช่วงของการบูรณะ ใช้ชื่อว่าวัดกรุสี่ห้อง เป็นวัดที่ไม่มีเจดีย์ประธานตั้งอยู่ด้านหลังวิหาร ตามผังมาตรฐานปกติแบบสุโขทัย ครับแต่จะมี เจดีย์รายจำนวนมากนะครับ แยกออกไปฝั่งทิศตะวันออก อยู่ในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีกำแพงแก้วเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เป็นกำแพงแก้วก็คือส่วนที่ท่านได้ชม แล้วก็มีกำแพงรอบแบบนี้ครับ กำแพงแก้วในส่วนของวิหารมีความสูงบางจุดถึง2 เมตรนะครับ ครับส่วนนี้เรียกว่ากำแพงแก้วเป็นการแสดงขอบเขตพื้นที่ พุทธาวาสครับ ถ้าเราเดินเข้า ด้านหน้าของวิหารครับ จะเห็นวิหารที่ตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้ว เป็นวิหารที่มี ขนาดใหญ่สวยงาม ครับมีมุกยื่นด้านหน้า บันไดทางขึ้นกว้างครับ มีบันไดทางขึ้นหนึ่งทาง ถ้ามองเห็นพื้นขาวๆด้านบน วิหารครับ นั่นคือความพิเศษของวัดกรุสี่ห้อง อายุราวพุทธศตวรรษที่ 20-21 นะครับ เป็นหินชนวนครับที่ใช้ในการปู ฝีมือช่างในสมัย อยุธยาตอนกลางสุโขทัยตอนปลายแล้วนะครับ โดยที่ ส่วนของอาสนะสงฆ์เองก็ ปูด้วยหินชนวน สวยงาม เรียบ ในแบบ เหมือนยุคสมัยปัจจุบันนะครับที่มี การปู แผ่นหินนะครับ เดินไปตรงกลางของ วิหารจะมี ฐานชุกชีครับ โดยลักษณะฐานเป็นแบบฐานปัดก็คือมีบัวคว่ำบัวหงาย นะครับ ปัจจุบัน องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นั้นไม่หลงเหลือนะครับ จะมีเฉพาะส่วนที่เป็นการนำโกลนศิลาแลง ของพระพุทธรูปองค์เล็กที่ อยู่บริเวณ วัดที่ค้นพบนะครับ นำมา วางเรียงรายไว้ ด้านบน ให้ท่านได้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ ครับนี่คือส่วนที่เป็น โกลนพระพุทธรูปที่หลงเหลือ แล้วก็นำมาวางเรียงไว้ ครับ ที่นี่คือวัดกรุสี่ห้องนะครับ เป็นวัดที่มีการค้นพบ พระพุทธรูปสำริด ที่เป็น พระพุทธลีลาด้วยครับ ก็ชมได้ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ กำแพงเพชรนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เรียกว่ากำแพงแก้วนะครับ กำแพงล้อมรอบเขตพุทธาวาสครับ พุทธาวาสก็เป็นเขตที่ พุทธศาสนิกชนสามารถที่จะเข้ามาร่วมประกอบพิธีต่างๆได้ซึ่งในอดีตนั้น วิหารก็จะเป็นสถานที่หลักนะครับ จะเห็น กำแพงแก้ว ส่วนหนึ่ง ช่วงหนึ่งสูงนะครับ อีกช่วงหนึ่งจะไม่สูงช่วงด้านหน้านี้ ครับก็ให้ได้ชมส่วนที่เป็น กำแพงแก้วที่เป็นศิลาแลงตั้งแล้วก็มีทับหลังวางเทินด้านบน ครับ แล้วก็ชมมุกด้านหน้าของวิหารสักนิดหนึ่งครับ ปกติจะไม่มีมุกแบบนี้นะครับ ในวัดอื่นๆจะไม่ค่อยพบเห็นนะครับ จะมีบางวัดเท่านั้นที่มีความพิเศษ แสดงถึงความสำคัญหรือ ขนาดของวัดในอดีตนะครับ ว่ามีความสำคัญจึงใส่ใจรายละเอียดในเชิงของศิลปะครับ ก็ให้เดินชม ในมุมมอง ไปรอบทิศของส่วนของวิหารนะครับ หลังจากได้ชม วิหาร ของวัดกรุสี่ห้อง ได้เห็นโครงสร้างได้เห็นวัสดุ ที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลงปูด้วยหินชนวนเรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งได้เห็นได้ชมโกลนศิลาแลงพระพุทธรูปบางส่วน บนฐานชุกชี เดินอ้อมกำแพงแก้ว ต่อไปเราจะไปชม ส่วนที่เป็น เจดีย์รายภายในพื้นที่กำแพงแก้วด้านหน้าทิศตะวันออกของวิหารต่อไป เมื่อเราเดิน จากพื้นที่ส่วนที่เป็นเขตพุทธวาสที่มีวิหาร ครับออกไปทางทิศตะวันออกครับ ตามแนวแกนมาตรฐานของผัง ตะวันออกตะวันตกครับ เราจะเห็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง ที่เป็นพื้นที่ที่มี เจดีย์ราย จำนวน 13 องค์นะครับ อยู่ในกำแพงแก้ว ส่วนนี้ครับ เจดีย์รายจะมารวมอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งต่างจากวัดอื่นที่เจดีย์ประธานจะไปอยู่ด้านหลังของ วิหารในแนวแกนเดียวกัน ที่ตะวันตกของวิหารนั่นเอง แต่ส่วนวัดกรุสี่ห้องจะมีเจดีย์ราย 13 องค์อยู่ในพื้นที่ด้านทิศตะวันออก มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ลักษณะของเจดีย์ก็จะมีหลากหลายฐานเขียงนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีฐานเขียงสี่เหลี่ยมด้านล่างแล้วก็ ฐานแปดเหลี่ยมลดหลั่นชั้นขึ้นไป ตามที่ได้ชม เราจะเดินย้อน ไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อมองเจดีย์ แต่ละองค์ไปด้วยกันนะครับ ที่นี่สันนิษฐานว่าเป็น วัดที่ มีความสำคัญ อาจจะเป็นวัดที่มี พระสังฆราช ประจำ เมืองนะครับอยู่ที่วัดนี้ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ อย่างไรก็ตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์ยังคง ต้องสืบค้นและก็เรียนรู้ต่อเนื่องไป ครับ ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่านหลายๆตำราจะทำให้เราเข้าใจมุมมอง วิธีการ เรื่องราว นะครับ รวมทั้ง เครื่องมือที่ นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ใช้ในการศึกษานะครับ ครับนี่คือพื้นที่ที่มีเจดีย์ราย ทั้งหมด 13 องค์ อยู่ด้านหน้าในทิศตะวันออกนี้นะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์รายที่แยกออกไปจากพื้นที่นี้ด้านหน้า อีก2เจดีย์ที่อยู่นอกขอบเขตนี้ออกไปอีกไกลออกไปอีกประมาณ 70-80 เมตรนะครับ ผมก็พาท่านเดินมาให้ชมให้ครบแล้วกันนะครับ ครับก็จะออกนอกพื้นที่บริเวณนี้ ด้านบนเป็นแบบไหนเราขึ้นไปชมสักนิดหนึ่งครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนที่เป็น เจดีย์ราย มีบัวคว่ำบัวหงายช่วงนี้ครับ ที่เป็นบัวคว่ำบัวหงายรองรับ ระฆังด้านบนนะครับ โบราณสถานวัดกรุสี่ห้องจะพบว่ามีส้วมพระสงฆ์ครับ หรือว่าวัจกุฎี อยู่ทั้งหมด8จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกนี้นะครับอยู่ ทางฝั่งทิศใต้ ครับก็จะเห็น ส้วมลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็มีฐานส้วมศิลาแลงด้านบนครับที่เรียกว่าฐาน โดยที่ส้วมจุดนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับ จุดที่เรียกว่าแหล่งตัดศิลาแลงอยู่ในป่านี้นะครับ ถ้าไม่มีป่าคลุมตรงนั้นจะเห็นเป็นร่องลึก ที่มีการขุดศิลาแลง ซึ่งก็มีจุดให้ยืนชมอยู่มุมนี้ ครับ เป็นบ่อตัดศิลาแลง ยาวไป ลึกไปตามนี้นะครับ ยาวไปตามทิศนี้ตามแสงไป ครับเป็นจุดตัดศิลาแลงของวัดกรุสี่ห้อง เราจะไปชมส่วนที่เป็นกุฏิสงฆ์นะครับ ที่กำลังได้ชมนี้เป็น กุฏิสงฆ์อยู่หลังหนึ่งที่ มีความพิเศษก็คือ เราจะเห็นมีส้วมนะครับ อยู่ภายใน มุมนี้ครับที่เป็นมุมส้วมนะครับ อยู่ภายในกุฏิ ลักษณะการออกแบบกุฏิก็มีการลดหลั่นชั้น ด้านหน้ามี พื้นที่ของกุฏิครับ พุทธศตวรรษที่ 19 20 21 นะครับมีความต่อเนื่องกันมา ตามข้อมูลประวัติของวัดนะครับ นี่คือเรื่องราวเมื่อ 500-600 ปีนะครับ600 ปีที่ผ่านมา ครับด้านบนนี้คือ กุฏิสงฆ์ ครับเราก็จะเห็น วัจกุฎีหรือส้วมของพระสงฆ์นะครับ แล้วก็มีการก่อเป็นถังน้ำด้วยมุมนี้นะครับ นี่คือจุดที่2ที่มีส้วมของวัดกรุสี่ห้อง ที่วัดกรุสี่ห้องมีบ่อน้ำ โบราณบ่อน้ำศิลาแรงอยู่จำนวนมากครับเนื่องจาก เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำวัด มีกุฏิสงฆ์ แล้วก็เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยมีบ่อน้ำ กระจายอยู่โดยรอบวัด อย่างเช่นบ่อนี้นะครับ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่ ที่เป็นเจดีย์ราย สำหรับกุฏิสงฆ์หลังที่กำลังได้ชมนี้นะครับ ก็เป็นกุฏิที่มีความพิเศษครับ มีบ่อน้ำอยู่ด้านบน ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น กุฏิสงฆ์ของ พระผู้ใหญ่ เพราะเป็นกุฏิหลังขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มี เหมือนมี บ่อน้ำนะครับ ในตัวของ กุฏิสงฆ์เองนะครับนี่ครับ จุดนี้คือบ่อน้ำที่มีความลึกนะครับ ซึ่งก็เป็นการสันนิษฐานว่า กุฏิสงฆ์เรามีบ่อน้ำลึก ความลึกถึง10 เมตรนะครับจากเดิมที่ มีการขุดค้น ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น กุฏิสงฆ์ของ พระที่มีความสำคัญแล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับกุฏิหลังนี้ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับฝั่งที่เป็นวิหาร ของวัดกรุสี่ห้อง ส่วนอื่นๆก็จะมีกุฏิสงฆ์กระจายตัวอยู่โดยรอบนะครับ นี่ครับ กุฏิสงฆ์ กระจายออกมาในโซนพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น พื้นที่ สังฆาวาสนะครับพื้นที่ของพระสงฆ์ครับ นอกจากจะมีกุฏิสงฆ์กระจายออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็น วัจกุฎีหรือส้วมนะครับ เราจะเห็นฐานส้วมอีก จุดหนึ่งมุมนี้ครับ นี่คือฐานส้วม ของวัดกรุสี่ห้อง จุดนี้จะเป็นส้วม หลังที่2แล้วนะครับที่เราได้ชมมาไล่มา ครับขออนุญาตที่จะพาแพนกล้องไปชม ส้วม ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นส้วมที่แยกออกมาจากกุฏิ ครับก็กระจายอยู่ในโซนพื้นที่ที่เป็น ฝั่งที่เป็นกุฏิสงฆ์นะครับ ส้วมในอดีตเขาจะแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ครับส่วนของคูถกับมูตร ก็คืออุจจาระกับปัสสาวะก็จะแยกส่วนกัน ครับจะเห็นว่ามีร่องมีช่อง เป็นสองพื้นที่ เดี๋ยวเราจะไปชม ส้วมที่มีความชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ กุฏิสงฆ์หลังนี้ก็มีความพิเศษอีกหลังหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีฐานส้วมอยู่มุมนี้ ครับมุมนี้คือส้วม อยู่ภายในกุฏิ จึงมีคำถามเรื่องของการ ดูแล ความสะอาดในอดีตว่า เรื่องกลิ่นต่างๆดูแลอย่างไรนะครับก็มีสมาชิกเคยถามเรื่องนี้ ส้วมยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้ก็มี ส้วมของพระสงฆ์อีกหลังหนึ่งนะครับวัดจักกุดี ครับ มีห้องที่เป็นศิลาแลงล้อมรอบ ครับตั้งกระจายตัวอยู่โซนนี้ โดยรอบพื้นที่จะมี ส่วนที่เป็นบ่อน้ำครับ กระจายอยู่ โดยรอบนะครับ มีถึง8บ่อครับที่กระจาย เพื่อใช้อุปโภค ในพื้นที่ที่มี พระสงฆ์ จำวัดจำนวนมากครับ เราก็ไปชมสักนิดหนึ่ง ส่วนที่เป็นบ่อศิลาแลงนะครับ เดิมก็จะลึกนะครับแต่ปัจจุบันก็ มีการทับถมของใบไม้เศษไม้และดิน มีส้วมพระสงฆ์อยู่หลังหนึ่ง ครับที่มาซ่อนตัวอยู่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้คือฐานส้วมนะครับ นำมาชมให้ครบเลยครับวันนี้ ฐานส้วม มุมนี้ที่ได้ชมครับก็จะเป็น กุฏิสงฆ์ครับ ที่รายล้อมอยู่รอบๆส่วนที่เป็นวิหาร ครับพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นกุฏิสงฆ์ แล้วก็เดินผ่านจุดนี้มาจะได้เห็นปริมาณของจำนวนของกุฏิสงฆ์นะครับ เทียบกับทำไมถึงมีส้วมของพระสงฆ์จำนวนมากนะครับ ครับนี่คือกุฏิสงฆ์ที่อยู่รอบๆวิหาร ครับจุดนี้ก็เป็นส้วมของพระสงฆ์อีกหลังหนึ่งนะครับ ที่มองไปทางกุฏิ ที่นี่มีส้วมถึง8หลังครับ เลยได้นำเรื่องราวมาให้ชมให้ครบมิตินะครับ ส้วมบางหลังก็เหลือเฉพาะส่วนฐานที่เป็นกรอบพื้นที่ศิลาแลง โบราณสถานวัดกรุสี่ห้อง มีบ่อน้ำด้านหน้าขนาดใหญ่ชื่อว่า บ่อ30,000นะครับ ส่วนที่วัดอาวาสใหญ่ชื่อว่าบ่อ300,000ครับ ผมกำลังเดินอ้อมด้านหลัง กำแพงแก้วส่วนที่เป็น กำแพงแก้วของวิหาร เพื่อไปยังกุฏิหรือศาลาอีกหลังนะครับ ที่มีห้องสุขาที่มีห้องส้วมอยู่ด้านใน เพื่อให้เห็นภาพ ของความ ยิ่งใหญ่ในอดีตใหญ่โตนะครับของสถานที่นะครับ เดินอ้อมมาฝั่งนี้ ก็จะมาเจอ ฐานส้วม ครับ นี่คือฐานส้วมที่อยู่ในอาคารเลยครับ ให้เห็นขอบเขตพื้นที่ที่เป็นศาลานิดหนึ่งครับหรืออาคารเดิมนะครับ นี่ครับเป็นส้วมที่ตั้งปกติก็จะมีไม้นะครับโดยเดิมนั้นก็จะเป็นไม้ ครอบพื้นที่ จะไม่ได้เปิดโล่งแบบนี้นะครับ ก็การกำจัดกลิ่นในอดีตนั้นใช้อะไรอย่างไรก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจ นะครับที่เราจะหาคำตอบกันต่อไปนะครับ จากจุดที่วิหารตั้งอยู่เป็นแกนกลางนะครับ มองไปโดยรอบเราจะเห็นอาคาร ศาลาโถงศาลาขนาดใหญ่อีกหลายหลังที่มีฐานอยู่ด้านนอก ฝั่งนี้ ครับอย่างเช่นศาลายาวๆฝั่งนี้นะครับ เป็นเวลาพุทธศาสนิกชน ประชาชนเดินทางมาจะร่วมพิธีต่างๆก็จะมี ศาลารองรับครับ ในการเตรียมทำพิธีต่างๆอยู่ฝั่งนี้ ผมให้ท่านได้ชมไปโดยรอบก่อนนะครับ เทียบเคียงกับส่วนพื้นที่วิหาร ไปชมพื้นที่ป่าของวัดกรุสี่ห้องไปด้วยนะครับ มาตอนเช้าก็จะสงบแบบนี้ครับแล้วก็ได้ ฝึกจิตฝึกสมาธิครับยืนอยู่ในป่าคนเดียว กับโบราณสถานครับ ส่วนนี้เป็นบ่อน้ำ ศิลาแรงอีกบ่อหนึ่งนะครับที่กระจายออกมาฝั่ง ตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งนี้นะครับของวัดนะครับ ซึ่งใกล้ๆกันก็จะมีวัดจักกุดี หรือว่าส้วมของพระสงฆ์ที่มีความสมบูรณ์ให้ท่านได้ชมเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะพาไปชม ก่อนอื่นชมบ่อศิลาแรงก่อน ว่าลักษณะบ่อเป็นแบบไหนแผ่นศิลาแรงหนาขนาดไหนนะครับ ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ที่วัดกรุสี่ห้อง วัดจักกุดีหลังนี้ถือว่ามี ความสมบูรณ์ในเชิงของศิลาแรงและปูนมากที่สุดครับ นี่ครับ นี่คือส้วมของพระสงฆ์ วัดกรุสี่ห้อง ลักษณะของส้วมแบ่งเป็นสองพื้นที่นะครับ ก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำธรรมดาอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องส้วม ลักษณะของส้วมจะแบ่งออกเป็นส่วนที่เป็น ส่วนที่รองรับ คูดกับมูด ส่วนนี้คือรองรับอุจจาระส่วนนี้นะครับแล้วก็มีร่องด้านนี้ ที่ปัสสาวะจะไหลมาฝั่งนี้ เรียกว่ามูดนะครับ คูดกับมูดก็จะแยกออกจากกัน ตามข้อมูลในตำราในประวัติ ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามวินัยของสงฆ์ คือลดการหมักหมมลดการเน่าเสียอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็แยกสองส่วนออกจากกัน ก็ให้ได้ชมส้วมแล้วก็บอกเล่าเรื่องราววัดจักกุดีหลังนี้ไปด้วยนะครับ อยู่ที่วัดกรุสี่ห้องมรดกโลกกำแพงเพชรนะครับ ถนนด้านข้างของวัดกรุสี่ห้องเส้นนี้ครับ จะนำเราไปด้านหน้าวัดที่มี บ่อ30,000นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบ่อ30,000กัน แล้วก็มีเจดีย์รายอีก2องค์ ด้านนอกนะครับ ครับนี่คือบ่อน้ำขนาดใหญ่ ของวัดกรุสี่ห้อง ที่ชื่อว่า บ่อ30,000นะครับ ก็เป็นบ่อน้ำ ที่ใช้กักเก็บน้ำ ของวัดกรุสี่ห้อง ลักษณะของบ่อก็เป็น บ่อศิลาแลง ปัจจุบันก็มีน้ำขัง ครับให้ท่านได้ชม ความหนาของศิลาแลงนะครับ ที่นี่คือ บ่อ30,000ชื่อคล้ายกับอีกบ่อหนึ่งที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ของจังหวัดกำแพงเพชรก็คือ บ่อ300,000ครับ แต่จุดนี้เรียกว่าบ่อ30,000ก็ถือว่าเป็น บ่อศิลาแลงบ่อน้ำขนาดใหญ่อีกบ่อหนึ่ง ในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ วัดกรุสี่ห้องมรดกโลกกำแพงเพชรครับ ในส่วน ด้านหน้าทิศตะวันออกห่างออกมาครับเป็น100 เมตรก็จะมี เจดีย์ราย อยู่2 องค์ ครับเจดีย์รายของวัดกรุสี่ห้อง ครับมุมนี้ก็เป็นเจดีย์รายอีก องค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านนอกวัดห่างออกมา100 เมตรที่ผมได้กล่าวถึงแล้วนะครับ มีเจดีย์รายด้านหน้าของวัดกรุสี่ห้อง ก็มีการปักศิลาแลงล้อมรอบไว้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของการนำชมวัดกรุสี่ห้องครับ ก็จะกลับมาเยือนที่นี่เรื่อยๆให้ท่านได้ติดตามนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางออกที่นำเราออกไปสู่ฝั่งที่เป็น ประตูออกอุทยานนะครับ ที่เป็นถนนเส้นหมายเลข101เชื่อมกำแพงเพชรกับ สุโขทัยนะครับ ทางออกเองก็ยังมีศาลา ให้เห็นนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ จะได้ไม่พลาดด้วยครับว่าผมมีคลิปใหม่ๆมาฝากท่าน ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ฝากคอมเมนต์ไว้ครับชอบประวัติศาสตร์ชอบเรื่องราวเมืองเก่าๆก็ติดตามเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่สวัสดีทุกท่านนะครับ